สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ รถสวยๆ มีให้ชมกันในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันด้วยนะคะ Toyota Vios ค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้เล่มครบเลยนะคะ ทรงสวยราคาไม่แพงค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี ศูนย์เจ็ด แจ้งจดทะเบียนในปี ศูนย์แปด สีดำ ดุดัน สวยๆ ล้อแม็กดีค่ะ สวยงามสภาพดีเลยทีเดียวนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะทุกท่าน ราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาตัดนะคะ คุ้มสุดๆกันไปเลยค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งาน เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ แม็กสวยค่ะ ดอกยางยังดี ภายในสะอาด พวงมาลัย power กระจกเป็นไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำ แผงประตูสวยๆเดิมๆค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ดูรถได้ที่จังหวัดนนทบุรี มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ ซึ่งท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อนัดหมายกับผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ